สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เปิดตัวนะคะ น้ำยายืด หรือยายืดนะคะออนปรียาสมุนไพรไทย ก็เป็นยายืดชาเขียวในแบรนด์ออนปรียานะคะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าก็เหมือนยายืดทั่วไปค่ะ แตกต่างก็ตรงที่หนึ่งไม่มีกลิ่นแสบจมูกนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของสุขภาพด้วย เพราะฉะนั้นท่านร้านไหนที่มีสมุนไพรออนปรียาอยู่แล้วนะคะ ใส่ตามสูตรเดิมได้ทุกอย่างเลยค่ะนะคะ ก็จะยิ่งทำให้กลิ่นตรงนั้นนะคะ หายไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แนะนำ2ไซส์นะคะ ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ของออนนะคะ500 กรัมนะคะ490 บาท ตอนนี้โปรโมชั่น200 ชุดนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ2ชุดนี้นะคะ ได้ทินเมนต์ฟักข้าวกระปุกใหญ่1กระปุกนี่แน่นๆตอนนี้นะคะเป็นโปรโมชั่น200 ชุดเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ ใครที่จองมาแล้วจ่ายเงินมาแล้วโอนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ confirm กันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวออนจะรีบจะส่งให้วันนี้เลยนะคะ อย่างนี้โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีไซส์เล็กให้คนทดลองแบบบางท่านยังไม่รู้จักออนปิยาเนาะก็เป็นไซส์เล็ก250 กรัม ราคา260 บาทนะ ก็ไปทดลองดูไซส์เล็กนี่น่าจะได้ประมาณ2ถ้าผมยาวๆ ถ้าผมสั้นๆก็ได้3หัวเนาะไซส์ใหญ่นี่ก็น่าจะได้6หัว up นะคะ เพราะหนึ่งในส่วนผสมของออนปิยาใส่เข้าไปด้วยเนี่ยนะคะมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะรีบจะส่งนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับความไว้วางใจนะคะ ในแบรนด์ออนปิยารู้สึกซาบซึ้งมากๆ เพราะอะไรหลังจากโพสต์ไปนะคะ มียอดสั่งจองเข้ามาโอนเงินเข้ามากันเรียบร้อยแล้วทั้งที่ยังไม่ได้สินค้าเลยนะคะ ก็กราบคุณจริงๆเลยตรงนี้มันเป็นอะไรที่ประทับใจสุดๆนะคะว่า ทุกคนเชื่อมั่นในออนปิยา เพราะฉะนั้นในสิ่งนี้นะคะ ในน้ำยายืดตัวนี้ขอให้สบายใจได้เลยนะคะ ว่าออนเอง test แล้ว100 หัวที่ร้านของออนเองนะคะ จนโอเคแล้วก็จึงทำแบรนด์นี้ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้น รออีกนิดนึงนะคะ น้ำยาดัดกำลังตามมาเพราะยัง test อยู่ไม่ครบ100 หัว รอนิดนึงนะคะ อีก30 หัวแล้วก็จะครบ100 หัวแล้วก็จะผ่านในการผลิตออกมาในแบรนด์นี้เหมือนกันใจเย็นอีกนิดนึงค่ะตอนนี้น้ำยายืดลงมาแล้ว ส่วนนี้เป็นสูตรอ่อนแอค่ะ ใช้ได้กับทุกสภาพผมนะคะ ท่านไหนที่เจอลูกค้าที่เส้นลวดแข็งมากๆนะคะ ก็สามารถลดส่วนผสมของออนปิยาลงไปอย่างละ1ช้อนนะคะ เพื่อให้น้ำยาเขาทำงานได้เต็มที่มากขึ้นนะคะ อันนี้เราเหมาะสำหรับคนที่ผมทำสีไฮไลท์อ่อนแอมากๆ เพราะตอนนี้มันเยอะมากกว่าคนผมแข็งแรงเนาะโอเค เราพบกันนะคะกับความรู้ที่ไม่มีความลับแบบนี้ เดี๋ยวออนจะรีบจะส่งให้นะคะกับขอบพระคุณจริงๆ ที่โอนเงินกันมาครบทุกท่านเลยนะคะ เราพบกันนะคะบ๊ายบาย
รถผมได้ยัง